ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในเรื่องคลิปเรานี้นะครับเดี๋ยวจะทำการอัปเดตนะครับสำหรับเกมสมองหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet หาเงินมาใหม่นั่นแหละนะทุกคนที่ผมอัปเดตบอกว่าไม่สามารถทำการถอนเงินได้อะทุกคนก็มีคนเม้นบอกว่าลองอัปเดตลองดูอ่ะทุกคนตรงนี้ผมก็เลยอัปเดตลองดูนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนว่าคลิปที่แล้วผมทำคลิปไหนไปนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนดูแล้วกันตัวนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะก็มีคนเม้น คุณธีรพงศ์ออน่านะทุกคนเขาเขียนบอกว่าผมขอแนะนำนะครับสำหรับการกดถอนนะครับถ้าใครนะครับที่ทำการกดเด้งออกนะทุกคนหรือทำการกดถอนแล้วเด้งออกนะครับให้เพื่อนทำการกดไปที่ Play Store นะทุกคนเดี๋ยวผมขยายความให้นะก็คือผมลองไปกดที่ Play Store ช่วงแรกผมก็งงๆอยู่นะเฮ้ยทำไม ในเกมทำไมไม่มีอ่ะทุกคนผมก็เลยไปกดใน Play Store นะทุกคนเพื่อนๆลองกดลองดูนะจะมีคำว่าอัปเดตอยู่นะเพื่อนๆให้อัปเดตนะครับหลังจากนั้นนะให้เศษสตางค์นะทุกคนหรือเศษเงินนะครับที่ เกิดขึ้นจากการถอนนะทุกคนให้เป็นหลักหน่วยทั้งหมดนะครับก็คือให้เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดและไม่มีจุดทศนิยมไม่มีเศษสตางค์ให้นะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆก็ไปอัปเดตลองดูนะทุกคนหลังจากนั้นผมก็ทำการกดถอนนะทุกคนเฮ้ยถอนได้เฉยอ่ะทุกคนสิบบาทนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ลองดูนะทุกคนก็ผมก็เลยทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆแล้วกันบางครั้งผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับถ้าใครมีข้อมูลดีๆก็แบ่งปันกันได้นะครับผมก็จะหยิบยกมาทำคลิปลองดูนะว่าจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะทำการกดเข้าไปในเกมกันดีกว่านะครับหลังจากที่ผมทำการกดถอนไปเมื่อกี้อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะขยายเพิ่มแล้วกันนะครับตัวที่เพื่อนๆงงก็คือ ให้เศษสตางค์หายไปแล้วกันนะบางคนอาจจะงงก็ได้นะครับให้เพื่อนทำการกดที่การถอนนะครับก็คือ ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะทุกคนนี่เห็นไหมปกติแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับบางครั้งนะครับสิบบาทจุดแปดห้าก็มีนะครับสิบห้าบาทจุดสองห้าก็มีนะครับให้เป็นสิบบาทไม่มีเศษสตางค์นะทุกคนสิบห้าบาทสามสิบบาทหนึ่งร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทแบบนี้นะทุกคนให้เพื่อนทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะทุกคนอัปเดตให้เป็นแบบนี้นะทุกคนหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการถอนได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าการถอนตรงจะถอนได้เฉพาะสิบบาทหรือเปล่านะครับหรือสามารถถอนได้ทั้งสิบห้าบาทถึงห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนี่ผมถอนไปช่วงประมาณสิบแปดนาทีที่แล้วนะครับนี่ถอนไปสิบบาทนะครับก็เข้าอยู่ที่ สิบจุดศูนย์แปด บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับช่วงเวลาในการถอนของผมนะครับเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นนะทุกคนทำไมไม่ขึ้นนะนี่นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วทุกคนนี่ขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ผมก็ทำการถอนสำเร็จนะครับตัวนี้ถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สิบจุดศูนย์แปด บาทนะครับก็ลองไปถอนดูได้ตัวนี้ลิงก์เกมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เพื่อสามารถถอนได้เหมือนผมนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวิธีการแก้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับตรงนี้ก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับเกมหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet แบบสอบถามนะครับหาเงินง่ายๆอ่ะทุกคนส่วนมากนะทุกคนก็จะเป็นการดูวิดีโอนั่นเองนะครับถึงเพื่อนๆจะตอบได้หรือไม่ได้ คำตอบนั้นก็จะต้องทำการดูวิดีโอเพื่อทำการรับคะแนนเดี๋ยวเราจะทำการตอบคำถามลองดูแล้วกันนะทุกคนเอาเป็นตัวนี้เฮ้ยตอบถูกอะทุกคนเขาก็จะเขียนบอกว่ารับคะแนนทันทีนะทุกคนไม่ใช่รับคะแนนดิเป็นรับทันทีนะครับเดี๋ยวเราทำการกดรับลองดูนะทุกคนเห็นไหมก็จะขึ้นวิดีโอนะครับให้เพื่อนทำการดูนะหลังดูจบนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นคะแนนมานะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคะแนนที่เราได้รับนะครับจะได้เท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คดูแล้วกันนะ หลังจากที่เราทำการดูวิดีโอนะทุกคนตัวนี้เราก็ได้อยู่ที่แปดร้อยแปดคะแนนนะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยเพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะทุกคนสำหรับเกมไหนที่คุ้มเกมไหนไม่คุ้มเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับตรงนี้นะโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการถอนหนึ่งร้อยบาทลองดูนะทุกคนว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะตัวนี้ถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ